เรารวยแล้วไอด้า โอ้ทุกคน หนึ่งหมื่นบาท ทุกคนคะ บีมเปิดกล่องสุ่มสิบห้าบาทบีมได้เงินหนึ่งหมื่นบาทค่ะทุกคนโคตรคุ้มอ่ะโอ้โห
LittleBeam Channel
โอเคสวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับ LittleBeam Channel วันนี้นะคะทุกคนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะไอด้าวันนี้บีมจะพาไอด้านะคะมาเปิดกล่องสุ่มค่ะทุกคน ทุกคนอาจจะงงว่าทำไมบีมถึงพาไอด้ามาเพราะว่ากล่องสุ่มที่บีมจะเปิดนะคะเป็นของเล่นแล้วก็ขนมยุค เก้าสิบ ค่ะน้องไอด้านะคะก็เป็นยุคที่เอ่อยุคใหม่เลยนะที่แบบว่าเพิ่งเกิดมาอาจจะไม่เคยเจอของเล่นแบบ ที่บีมกำลังจะเปิดนี้นะคะบีมให้เลขาของบีมนะคะซื้อจากร้านขนมโบราณมาเลยนะคะแล้วก็ภายในกล่องนะคะก็คือจะมีพวกขนมหรือว่าของเล่นอะไรคือบีมก็ยังไม่รู้เนาะแล้วกล่องทั้งหมดนี้นะคะราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะก็คือตกกล่องละสิบห้าบาทนะคะบีมก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าบีมเปิดไปอ่ะบีมยังจะจำพวกขนมสมัยก่อนได้อยู่หรือเปล่านะคะแล้วไอด้าจะมี reaction ยังไงถ้าเขาเจอขนมพวกนี้หรือของเล่นพวกนี้นะคะไอด้าพร้อมไหมคะ <laughs> พร้อมแล้วเนาะอ่ะไอด้าเปิดกันเลยที่กล่อง
แรก นี่
โอ้ยแอบลุ้นเหมือนกันเนาะ เริ่มต้นกันที่กล่องแรกเลยนะคะนี่เดี๋ยวเรามาดูว่ากล่องละสิบห้าบาทมันจะคุ้มไหม เปิดมาไอด้าดู วู้ Oh my god ใครจำอันนี้ได้บ้าง นี่นี่เป็นชิปเปอร์เลมอนจี๊ดจ๊าดบีมอะเคยกินที่มันแบบเปรี้ยวๆเลยนะไอด้ายังไม่เคยกินแน่นอนไอด้าเรามาลองแตะลิ้นไอด้าหน่อยเคยกินไหม ไม่เคยอะแลบลิ้นมา <laughs> ทุกคนมันเปรี้ยวมากเลย เฮ้ยกินได้เหรอ
Oh no. Oh no, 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 no.
กินไม่ได้หรอกทุกคนมันเปรี้ยวมากชิปเปอร์เลมอนจีจานนะคะ
พิมพิมกินอะไรป่อน
โอ้ น้องบอกว่าให้บีมกินเดี๋ยวไอด้าจะป้อนโอเคเพื่อนน้องพี่ทำได้อ่ะไอด้าป้อนพี่บีม ซีดิง Oh my god so cute นี่นะคะก็จะเป็นตุ๊กตาบาร์บี้สมัยก่อนโอ้โหทุกคน หลุดหัวหลุด ไอด้ายังไม่ค่อยตื่นเต้นกับของเล่นยุค เก้าสิบ เท่าไหร่
โอ้คืออะไร
คืออะไรล่ะไอด้าต้องเปิดดูสิ
Oh my god!
กรวงมาก
โอ้ยคืออะไร
อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูกันพร้อมกันนะ โอ้ Oh my god Oh my god ทุกคน ขนมไม้ ใครเคยกินมั่งเคยกินขนมไม้ด้วย
นี
อันนี้อะไรอ่ะเจลลี่เหรอเฮ้ยใครเกิดทันบ้างคะใครเกิดทันบ้างทุกคน
่
โอ้ทำไมฉันจำได้หมดเลย Oh my god <laughs> ตื่นเต้น
เว้ย
นี่
I let go
ไอด้าชอบไหม ยังไม่กินเลยค่ะกินกัน
อร่อย
อร่อยเหรอ มันก็เหมือนน้ำตาลอ่ะทุกคนคิดถึงขนมไม้มากเลยไม่ได้กินมานานมากเก็บไว้เก็บไว้โอเคแล้วก็ต่อไปนะคะอันนี้ก็น่าจะเป็นเจลลี่
โอ้อะไร
ใช่ อู้
กินอ่ะ กิน
ไอด้าอยากกินเจลลี่ไหมคะ
อร่อย
อุ๊ยอร่อยจริงๆด้วยอ่ะอันต่อไปนะคะก็จะเป็นกล่องนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะคืออะไร อุ๊ยจะบอกว่าของเล่น ของเล่นพวกนี้คือผ่านหูผ่านตาบีมาหมดแล้วนะคะแต่ว่าบางอย่างก็ยังไม่เคยซื้อ
วี
บางอย่างก็คือเล่นไปแล้ว ไอด้าอยากกินเหรออ่ะ
ที่มาแล้วปอด
อ่ะ พี่บีไม่กินค่ะไอด้ากินเลยอ่ะเปิดดู
เอาละกินบอก
โอ้ โอ้ my god โอ้ทุกคนนี่จำได้ไหมอันนี้เป็นจำได้อันนี้ก็คือเหมือนแบบมันจะเป็นผงผงอะไรสมัยก่อนอะคือมันจะมีเป็นแบบกระป๋องโค้กกระป๋องอะไรเยอะแยะมากเลยอันนี้บีมชอบกินชอบกิน โอ้ มีสองกระป๋องนี่ฉันเพิ่งพูดไปโอ้โห ทุกคน ทุกคนนี่ ครบเลยค่ะนี่บีมเพิ่งพูดไปว่ามันมีกระป๋องโค้ก ไอด้ายังไม่เคยกินแน่นอน
ไอ้กินที่บีเปิด
อยากลองกินอ้าปากอ้าปาก วันนี้เป็นวันแรกเลยนะคะที่น้องไอด้ากินของไร้สาระกับบีมอ่ะเพราะว่าบีมแอบมาถ่ายข้างบนห้องคุณพ่อไม่รู้ อ้าปาก อีอร่อยไหม
อร่อย
อือหือทุกคน ยังอร่อยเหมือนเดิมเลยค่ะโอเคเดี๋ยวพี่บีมจะแกะกล่องนี้นะ
อะไร อะไรช่วยเก่งไหม
ไม่เป็นไรพี่บีมแกะเอง
อะไรเก๋
ว้าว
อุ้ย
ว้าว มันคืออะไรไอ้ด้า
Oh my god!
โอ้ มีอีกเหรอมีอีกไหม ไม่มีแล้วกล่องนี้มีแค่นี้นะคะจะเป็นต้นคริสต์มาสโอ้โหเข้ากับเทศกาลพอดีเลย
อู้อะไรก็
ไอด้าเรามาทำต้นคริสต์มาสกันไหม นี่นะคะเดี๋ยวบิมจะมาสาธิตวิธีการเล่น เนี่ยทุกคนไว้อย่างนี้ใช่ปะแล้วเขาก็มีน้ำอย่างเงี้ยมาให้ นี่แต่เราต้องทิ้งไว้สักแป๊บนึงก่อนนะ เนี่ย แล้วมันอะ ไม่มันต้องทิ้งไว้ประมาณวันสองวันมั้งแล้วเชื้อรามันก็จะขึ้นเองประมาณเนี้ยค่ะเดี๋ยวบินจะลองแปะรูปให้ทุกคนดูว่าสำเร็จรูปแล้วมันจะเป็นยังไง อันนี้ทุกคนเคยเล่นแน่นอนจำได้ไหม
อะไร ทีมี
จ๊ะ
และนักกิ้ง
มันกินไม่ได้ เดี๋ยวพี่บิมจะเล่นให้ดูว่ามันเล่นยังไงไอ้ด้าไม่เคยเห็นแน่นอน
งู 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 ยุงนุกคน
ทุกคนดู ไอ้ด้าตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นไม่ไหว ไม่เคยเห็นใช่ไหม
เย้
นี่เป็นของเล่นสมัยบีมเองแหละค่ะทุกคน
อะไรนะ
ตอนนี้บีมรู้สึกเริ่มสนุกแล้วมันเหมือนแบบว่าเราได้ย้อนกลับไปสมัยที่แบบเรายังเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเดี๋ยวบีมจะลองแกะไอ้ตัว
เฮ้ย ควายใหญ่
คือคืออะไรพี่บีมก็ยังไม่รู้เหมือนกันแต่กล่องเนี้ยหนักนะ หนักนะทุกคน โอเคมามามาเดี๋ยวพี่บีมแกะเอง
ควายอะไรแน่
คืออะไรแน่ มามาลุ้นกันดีกว่าไอด้าว่ามันจะเป็นอะไร
อุ้ยเป็นอะไรแน่
เป็นอะไรเนี่ย ว้าว ว้าว Oh my god ไอฉันอยากกรี๊ดฉันอยากคิดแต่ก่อนพิมชอบมากอันเนี้ย Oh my god อันนี้อะไรอ่ะโอ้อันนี้คือ โอ้ยบิมบิมบอกไม่ถูกว่ามันคืออะไรอันนี้มันเหมือนบ๊วยอะค่ะทุกคนบิมจำได้ว่าก่อนไปเรียนบิมต้องซื้ออันหนึ่งอันสองอันอะคือมันจะเป็นแผ่นบางๆไอด้าไม่เคยกินแน่นอนส่วนอันนี้ก็เป็นบ๊วยเหมือนกันนะคะไอด้ามาลองชิมอันนี้ พอเปิดมานะคะมันจะเป็นแผ่นแบบนี้ทุกคน เอาจริงๆมันรูปลักษณ์มันคล้ายๆนี่อยู่นะกุนเชียงอะ อร่อยปะ
อร่อย
อืมมันก็จะ เหมือนบ๊วยอันนี้ก็จะเป็นบ๊วยเหมือนกัน บ๊วย กลิ่นส้มอะไรประมาณนี้ เออมันเหมือนแบบเปลือกส้มตากแห้ง อืมอร่อย
เนี่ย
อร่อยไหม
อืม
เปรี้ยว น้องบอกเอี่ยงวะ นี่นะคะเดี๋ยวให้ดูข้างในมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยทุกคน มันเหมือนเปลือกส้มที่เขาเอาไว้ตากแห้งอะไรประมาณเนี้ย โอ้ คืออะไรวะ ชะเดนอะไรอ่ะ ทุกคน โอ้ มันยังมีอยู่บนโลกนี้อยู่อีกเหรอคะอันเนี้ยใครเคยกินบ้างอันนี้อร่อยมาก Proud to present บ้างแล้วอันนี้อะไรอะปิ่นโตเหรออันนี้ไม่เคยเล่นเลยค่ะอันนี้ไม่เคยเล่นแต่อันนี้เคยเล่นนะอันนี้คือโยโย่ปะโยโย่สมัยบีมนะคะ มันต้องแกะออกก่อน
โอ้โยโย่
เยอะๆนี่ไอด้าดูพี่บีมเล่นจึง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 
ไหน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 
อ่ะไอด้าไปเล่น อันนี้อร่อยอันนี้จะออกแนวเหมือนหมาฝรั่งอะไรอย่างงี้ something like that นะคะ แต่มันจะมีหลายรสมากเลยนะคะทุกคนโอ้โหนี่ นี่อุ๊ยข้างในก็จะเป็นแบบนี้ อืมไอด้ามากินโชว์ กินโชว์สิ กิน อืม
ไม่หรอก
อร่อยนะหนูอร่อยทุกอันเลย วู้วู้ วู้ โอ้ my god เฮ้ยกล่องนี้กล่องใหญ่จังเลยอ่ะเปิดมาตะเด Oh my god ขอโทษค่ะ มันเป็นขนมไข่นกกระทาโอ้โหแล้วก็อันนี้นะคะทุกคนโอ้เมกาโม เมกาโมเรารวยแล้วไอ้ด้า โอ้ทุกคนหนึ่งพันสองพันสามพัน สี่พันห้าพัน หกพันเจ็ดพันแปดพันเก้าโอ้โห หนึ่งหมื่นบาท ทุกคนคะ บีมเปิดกล่องสุ่มสิบห้าบาทบีมได้เงินหนึ่งหมื่นบาทค่ะทุกคนโคตรคุ้มอ่ะโอ้โหไอ้ด้าเก็บไว้ไอ้ด้าเก็บไว้ เอ้ย ทำไมมันแข็งจังเลยอ่ะ มันแข็งไอ้ด้ากินไม่ได้หรอก บีมไม่เคยกินไข่นกกระทานะแต่ว่าเคยเห็น ไอ้ด้ากินไม่ได้หรอกเดี๋ยวฟันแตก
พี่
หืม
ให้ได้หนักกินขนม
มาเลยบีมแกะให้ กวงอีกแล้ว
ลิลิอืม
โอ้ my god
โอ้ย อะไรก็
มันคืออะไรอ่ะมันคือดาบเหรอคะบีมไม่เคยเล่นอันนี้บีมไม่เคยเห็นเลยค่ะ น่าจะเป็นของเล่นของผู้ชายปะ โอ้ my god อันนี้คือ กระเทียมเม็ด
ลิลิ
อันนี้คือกระเทียมเม็ดนะคะกระเทียมเม็ดเดี๋ยวเอาไปลองเล่น ข้างล่าง แล้วก็โอ้อันนี้หมาฝรั่งค่ะทุกคน หมาฝรั่งที่จะเป็นแท่งแท่งแท่ง ยิมจำได้ทุกอันเลยอะ นี่นะคะ อยู่ ไอด้ามาดูมันคืออะไร กล่องสุดท้ายแล้วนะคะของวันนี้ชิเดง Oh my god Oh my god อันนี้เหมือนเดิมนะคะทุกคน อันนี้สิ <laughs> มันคือเกมกดปลาค่ะ บีมบีมจำได้สมัยก่อนอะบีมเล่นอันเนี้ยเวลาที่เราสมาธิสั้นๆนะคะ เวลาแบบรออะไรสักอย่างหนึ่ง สมัยนี้คือเกมโทรศัพท์ใช่ไหม แต่สมัยเราอะคือเกมกดแบบนี้ค่ะทุกคน
พี่วิม
นี่มันก็จะเป็นอ่าปลาข้างในใช่ไหม เราจะมีปุ่มสองปุ่มมาอย่างนี้อย่างนี้ แล้วเราก็ต้องทำอย่างเงี้ยให้ห่วงมันลงไปข้างตรงกลางเนี่ยให้ได้ เนี่ยแหละค่ะคือเกมสมัยก่อนค่ะทุกคน
นั่นน่ะดัดโก
โอ้โห พีคมากเลยนะคะ ตอนแรกลืมแกะกล่องนี้นะ ถ้าลืมไปเนี่ยซวยเลยนะคะ เพราะว่านี้คือ proud to present มากสำหรับ
พี่วิม
ของเล่นสมัยก่อน ทุกคนนี่นะคะก็จะเป็นของทั้งหมดนะคะ ที่บีมอ่ะได้เปิดกล่องสุ่มมานะคะ ก็ทั้งหมดก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบทุกคนลองดูว่ามันคุ้มไหมนะคะบีมรู้สึกว่ามันคุ้มนะ คุ้มกว่าที่ไหนๆเลยนะคะทุกคนไอ้ด้าชอบไหมคะของเล่นที่บีมแปะให้
นี่
ชอบไหมอร่อยไหม
ลอย
อืม
นี่นี่นี่เลย
โอ้คามือเลยค่ะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง LittleBeam Channel ด้วยนะคะ ไม่ได้ โอเคสำหรับวันนี้บีมขออนุญาตไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ปิดกล้อง ชุบ